ครับสวัสดีครับร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับวันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการของทางร้านเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นรถไถคูโบต้า L5018 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 59จดทะเบียนปี 59 ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,617 ชั่วโมงนะครับ 2,617 ชั่วโมง เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อมครับ ตัวนี้ ยางดี4เส้นนะครับอุปกรณ์2ชิ้นได้ผานดันดินหน้าได้ผานพวนตาช้างครับตัวนี้เป็น DH246 F Heavy Plus นะครับตัวนี้ อุปกรณ์2ชิ้นครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทครับ 459,000 บาทท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์สาขา2รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับให้ราคาพิเศษ ท่านใดจะซื้อขายเองเราก็ให้ราคาพิเศษจะซื้อจะขาย มี ค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ อยากพอชมการทำงานของสินค้ากันนี้คัน เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อม 2,617 ชั่วโมง นี่คือการนำคร่าวๆนะครับของรถไถคูโบต้า L5018 เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับรถสภาพสวยนะครับคันนี้ เน้นย้ำราคาที่ 459,000 บาทครับ 459,000 บาทได้อุปกรณ์2ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังนะครับ ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์สาขา2รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรง3แยกทางไปวงเวียนจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ